เดินทางมาถึงรองคู่เอกแล้วนะครับไฟแดงพลอยอภิชาติสจ.โต้งปราจีนฝ่ายน้ำเงินเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดครับ116 ปอนด์คู่นี้พร้อมด้วยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหบวกศอกกันน่ากลัวมากครับพลอยอภิชาติกับเพชรรุ่งครับ คู่นี้นี่ใครจะอยู่ใครจะไปครับแดงลูกหลานย่าโมโคราชอ้าวโดนรุ่นพี่จับในได้หักไม่ล้มครับเอาละครับแบบนี้ดูเดือดแล้วครับ
อ้าวไฟแดงพลอยพิชาติซ้ายไปเพชรรุ่งเอ้าค้ำกว่านิดนึงเข้าใกล้ไปซ้ายอีก อ้าวขยับมา ลุยฟันเลยโอ้โหแตกขึ้นมา500แต่สินนี่แตกเท่าไหร่แจกเท่านั้นเอาเพชรรุ่งตีไปเพชรรุ่งน้ำเงินนะฝ่ายแดงพลอยพิชาตินะครับนี่แหละครับ True4U นะครับมวยมันสนั่นเมืองเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชเรื่องของเอาฟันเอาแทงไปพลอยพิชาติฟันมาเอา เพชรรุ่งในแล้วในล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกเอาตีมีเฮมีฮา
โอ้ มาเชื่อว่าคู่นี้ครับเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมมาจากแอนตาซินครับ ไม่เรื่องแผลแตกก็รางวัลเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยหรือว่าจระเข้ฟาดหางครับ นี่ครับเพชรลุงมาเริ่มหาตัวน้องแล้วเริ่มหาตัวน้องแล้วครับโอ้แต่พลอยพิชาติดูครับมายืนมวยอาวุธมวยสวยงามเหลือเกินโอ้แต่ว่าจังหวะบวกนี่มันวัดดวงหัวก้อยเลยคุณออส
ไม่ใครก็ใครแล้วครับถึงจุดนี้ไม่ใครก็ใครแล้วครับ
โตโยต้าเคมอเตอร์ก็โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์มาขาดได้ที่ไหนแล้วเอ้า ลุยเลยทีเดียวน้ำเงินเอาเพชรรุ่ง ลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้วอยู่นอกทำไมอ่ะ มาต่อยกันแบบนี่แหละเสียวไปเสียวมาเลย
นี่ยกสี่ โอ้ย อ้าวดูครับเพชรลุงรุ่นพี่น้ำเงินมวยเข่าโอ้ยมาจะโดนนี่เฉยๆนี่ครับโอ้ดูจับโอ้โหพลอยอภิชาติมารุ่นน้องครับโอ้แต่ว่าคึกคักคึกคักเหลือเกิน
ไม่ใช่ไม่โดนนะครับศอกหลายทีเลยครับของเพชรรุ่ง แต่ว่าพลอยอภิชาตินี่แรดเรียกพี่อีกคนนึงครับทนได้วงในเอากระตุกกระตุกมาตี ลากกรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ตอนนี้ยังมองไม่ออกนะครับผ่านไปครึ่งทางยก4ครับ
มาต่อยกันได้เสียเลยนะครับฝ่ายแดงพลอยพิชาติน้ำเงินเพชรรุ่งเอาเพชรรุ่งน้ำเงิน ล็อกไว้ล็อกไว้กรรมการยังไม่แกะยังไม่แยกเอาตีต่อได้เอาสู้ต่อนะครับแยกเลยทีเดียว เอา สับชกแทงไปพลอยพิชาติ เพชรรุ่งหิ้วมาหิ้วมาตีได้ไหม ตะแคงตีเอาพลอยพิชาติก็ตีด้วยนะครับโอ้ยังกำกึ่งกำกึ่งดูดีตลอดเลยทีเดียวนะครับ
นี่ครับยกสี่โอ้ยไหน ไปเพชรรุ่ง พลอยอภิชาติคนละเข่าเลยครับโอ้โห อาจารย์ปรวัตรดึงแกแยกมาก่อนกลางเวทีตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเปิดเกมจู่โจมแล้วครับตอนนี้
สนุกเหลือเกินครับวันนี้มวยมันสนั่นเมืองของเราครับ โอ้ผัดกันรุกผัดกันรับทำได้ดีอ้าวบวกศอกแข้งขวาไปครับ พลอยอภิชาติเดินหาตัวเจอไหมครับแข้งขวาแข้งขวาปีสวนหมัดมา ในจับขึ้นคอตีได้ไหมมามันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันยังไม่ต่อเนื่อง ในครับอยู่ยกนี้แหละครับใครจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่ากันครับ3 นาทีสุดท้ายครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
อ้าวฝ่ายแดงพลอยพิชาตินะครับน้ำเงินเพชรรุ่ง อ้าวเพชรรุ่งโยกโยกโยกอ้าวขยับขยับซ้ายไป ไม่เข้า พลอยพิชาติมาดูหน้าตาน่ารักเลยอ่ะเอาขวาติดนวมไม่เข้า เพชรรุ่งเพชรรุ่งชิงก่อนเอาเคลียร์มาต้องสืบนะครับพลอยพิชาติมาเอา หมัดไปเตะไปยังไม่ได้ แดงนะครับพลอยพิชาตินะครับสจ.โต้งปราจีนชนะคะแนนเพชรรุ่งศิษย์ครูโนดแม่ต่อยสวยมากเลยนี่นะครับ